มาต่อกันเลยนะครับผมกับเรื่องฆ่าผมทีหนุ่มคนนี้อยากเป็นเซียนตอนที่ สิบเก้า ใต้เท้าเย่ฝ่าบาทลงราชโองการมาแล้วว่าให้จบเรื่องนี้เหตุใดท่านจึงดื้อดึง คนผู้นี้ทำผิดต่อกฎหมายถ้ายังไม่ได้ตัวมันกลับไปหออารักษ์ถือว่าเรื่องยังไม่จบ พี่ใช่กฎข้อแรกของต้าโจที่ไทจูกำหนดคืออะไร หออารักษ์มีอำนาจบังคับกฎหมาย เมื่อหออารักษ์ดำเนินการไม่ว่าผู้ใดขัดขวางไม่ได้ ได้ยินแล้วใช่ไหมยกเว้นฝ่าบาทจะออกราชโองการอีกฉบับให้ล้มล้างกฎของไทจูข้าถึงจะยอมกลับ เออ ข้าเข้าใจทุกท่านกำลังรู้สึกว่าข้าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ แต่ยังมีคนจำได้หรือไม่ปณิธานเริ่มแรกของไทจูที่สร้างหออารักษ์ขึ้นมาคืออะไร แนวทางการปกครองเมืองขึ้นอยู่กับความยุติธรรม ไม่ควรตัดสินด้วยสถานะว่ายากดีมีจน การบังคับใช้กฎหมายไม่ขึ้นอยู่กับความสูงศักดิ์กฎหมายควรมีเพื่อให้ความยุติธรรมกับทุกคน จริงด้วย ชีวิตของคนทุกคนเท่าเทียมกันสิ ทำผิดก็คือทำผิด ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็ควรรับโทษตามกฎที่มี เย่กง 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 เย่หนิง ข้ามีฝันอยู่อย่างหนึ่ง ข้าหวังว่าเยาวชนของคนต้าโจวจะสามารถปลดปล่อยแสงสว่างของตนเองออกมา แม้จะมีแสงอันเลือนลาง แต่หากรวมกันเป็นหมื่นคน แสนคน ก็คงพอที่จะส่องสว่างทั่วทั้งต้าโจว เขาตั้งใจจะใช้ชีวิตแลกเพื่อปลุกต้าโจวจริงๆ ทหาร เรียกกองกำลังลับในเมืองไม่ว่าจะยังไงก็ต้องช่วยเย่หนิงไว้ให้ได้ หอชุนเฟิง คุณหนูจะไปไหนคะ เจ้าคนหลงตัวเองนั่น คิดว่าตัวเองเป็นแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวของต้าโจวหรือไง ข้าจะไปปลุกสติเขาหน่อย ฮือพ่อบอกให้พวกมันปล่อยข้า ข้าจะไปช่วยพี่เย่ เออ มันสายไปแล้ว เจ้าไม่ใช่ผู้บำเพ็ญไปช่วยอะไรไม่ได้ ข้ารู้ว่าข้าช่วยอะไรไม่ได้ แต่ข้าจะให้ข้าอยู่บ้านเฉยๆ โดยไม่ทำอะไร ข้าขยะแขยงใจตัวเอง ท่านพ่อให้ข้าไปเถอะ ข้าไม่อยากเสียใจไปตลอดชีวิต เด็กคนนี้ คิดว่าพ่อไม่อยากไปช่วยเขาหรือไง แต่เพื่อต้าโจวข้ายังมีเรื่องใหญ่กว่าที่ต้องทำ พวกมดแมลงเยอะแล้วยังไง เบื้องหลังของข้าคือหอชวินอี้ วันนี้ข้าจะให้เจ้าเปิดหูเปิดตาให้ได้เห็นสมบัติสำนักเซียน ไปฆ่าเย่นิงซะ นั่นศพเหล็กสร้างขึ้นด้วยวิชาลับของหอชวินอี้ตายเท้าเย่รีบหนีไปท่านรับมือศพเหล็กไม่ได้หรอก มาแล้ว ฮึ่มๆคราวนี้ดูซิใครมันจะยังมาปกป้องฉันได้อีก บังเอิญหออารักษ์ทำคดีใครกล้ามาขัดขวาง อีการละครั้งหนึ่ง ข้าเองก็เคยสั่งการทหารกองพัน นำทหารม้าเหล็กห้าพันนายทะลวงค่ายมารร้ายป่าเถื่อน ตอนนั้นข้าคิดว่าชัยชนะที่ได้คือจุดเริ่มต้นของชีวิต สวินเจิ้นซี ชนะศึกใหญ่ประทานยศให้เป็นผู้พิพากษาแห่งหออารักษ์ แต่คิดไม่ถึงว่านั่นจะกลายเป็นจุดจบเฮ้ยใช่ นิวจวินซี่คนนี้ตายไปเร็ว จากวันนี้ไปคนที่ยังมีชีวิตอยู่เหลือเพียงแค่ผู้พิพากษานิวแห่งหออารักษ์ บ้าบ้าน่ะ ไอพี่อ้วนนี่อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วจะมามีซีนอะไรตอนนี้ โชคดียังมีเหลืออีกสามตัวไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดได้แล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่าหออารักษ์ไม่ได้มีแค่ผู้พิพากษาหนิวสักหน่อยแต่ยังมีข้า เว่ยเหวินทงคนนี้ด้วย โอ้ยพากมาสามตอนรวดครับเจ็บคอเลยครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้ตอนที่ยี่สิบมานะครับผม เครดิตผู้แปลเคล็ดวิชาทำลายล้างไปติดตามเพจกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง โอพากย์ไปเรื่อยด้วยนะครับ